ไม่มากันเช้าจัง
มาแต่ตี 4แล้วเอง
มาสายเหรอ ไม่สายนะ
เอ็มมาหา
ครับ
เนี่ย
เอาหน้าอีกแล้วเอาหน้าอีกแล้ว
มาถ่ายรูปหนูไม่ใช่เหรอว่าไม่ได้ถ่าย
ไม่ดีกว่า
อย่าให้มันถ่ายเดี๋ยวมันเปลี่ยนดิสไม่เอาเอง
อะไรนะ
อย่าให้มันถ่ายเดี๋ยวมันเปลี่ยนดิส
แบบน้องเนิร์
ไม่รู้มันมา
กินเลย
ไม่ทำงานเหรอ
อะไรแผงคอคืออะไรแผงคอ
ใช่เมื่อวานอยู่ร้านเหรอ
ดิม
โอ้ยแสงตอนเช้านี่มันดีงามจริง
อะไรเหรอ
แสงตอนเช้า
เออดีกว่าตอนคืนอ่ะ พี่พูดมาถึงเร็วเหรอได้
ใช่ ไม่ได้นอน
ไปทำงานตื่นกันเร็วแบบนี้หรือเปล่า ไปเรียนตื่นกันเร็วแบบนี้หรือเปล่า
ไม่น่าถามเลย
โดดไปเรียนก็ปล่อยอาจารย์เข้าก่อน
ต้องหา
ไม่หนูไปตรงเวลาแต่หนูแค่หลับ ไปตรงแน่นอนหนูเข้าก่อนอาจารย์หนูหลับ
กล้องมาแล้ว
ใครนะ
กล้องมารับแล้ว
ใครเขาเรียนกันเขาต้องหลับอยู่แล้ว
อะไรนะ เขาให้ขึ้นไหมเนี่ยวันเนี้ย
ไม่ให้
อ้าว หรอ ปีนไหม ชั้น 10เขาบอกชั้นให้ แอบขึ้นไป ไม่เยอะเลยเราจะเบียดกัน
ตัวเล็กกันทุกคน
อะไรพี่ฮู
ตัวเล็กกันไง
นอนกี่โมงนะ
ไม่ได้นอน
ทำไมไม่ได้นอนอ่ะ
ไม่นอนไม่ได้นอน กลัวไม่ตื่น
รู้ถึงบ้านปุ๊บหลับเลย ยอมรับเลยไม่ได้อาบจริง ล้างตัวเบาๆ จริง
ไม่อาบก็ไม่
ล้างตัว
เอ็ม
เอ็มไม่อาบไม่อาบ
เอ็มกล้องมอง เดี๋ยวไอ้กล้องด่า
อะไรนะ ไม่ไหวอะพี่เรามันต้องรีบตื่นอะ
อันนี้ไม่รู้นะ
ไม่ถ่ายเกมได้ไม่ถ่ายได้
ขอบคุณครับ อาจจะเดินตกตึกก็ได้
ก็รัวป่ะ
ครับผม นี่รถไม่ติดเลยถึงเร็วมากเลยอ่ะ
ก็ดีแล้วไง
ตอนแรกเอ็มกลับมาถึงนี่แบบ7:30 8 โมงแล้วเนี่ยโอ้
ไม่แซวแล้วแต่เอม โอ๊ยพูดยังไงก็เชื่อค่ะ
แต่มึงที่ปาก
ตกไหมเนี่ย
เป็นกูจะตกด้วย
ปากพี่มีที่ไปไหมไม่มี ก็ไม่ใครอะถ้ารู้ว่า
เริ่มได้
ถูกตบไหม
มา
เสียงกูที่เข้าพี่โอ ตดออก
อันนี้ของทางมาหรือเปล่าเนี่ยคุณเนี่ย
ฟิวฟิวฟิว
เวอร์เวอร์เวอร์
น้ำ
ไหนดูลายก่อนมีพัดดุหรือเปล่า
น้ำ
เป็นฟิวด้วย
เออน้ำเก็บดีน้ำน้ำอะไรเนี่ย น้ำนี่นะเป็นน้ำ ไม่ต้องแบบ อย่าแซวเอม
เคยมา เอ็มตาเป็นเลย
เอมตาเป็นไรเจ็บตาเหรอหยอดตาเปล่า
เออจริงไม่รีบก็ได้
ฮะ
แน่นอนแน่นอน
ตลกไปอีก
ไม่
มา ตั้ง
ไปอย่าร้อง
ไม่หรอ น่ากลัวมากเลยใครก็ไม่รู้ ไม่ตกใจเหรอเวลาใช้โทรศัพท์อ่ะไม่ตกใจเลยเห็นหน้าจอเราไม่กล้าเปิดเลยอ่ะ
หน้าจอไปเลย
หลอนน่ะ
รู้ว่าปาก
ลุยน้ำหน้าขาว
หลอนได้
ไม่ใช่
มันเป็นมุมที่แบบ
เออดีพี่จียอบอ่ะคุณพี่จียอบคุณเป็นดีแบบพูด
ต้นมา
ไม่ควรมีใครมีอีกแล้วอ่ะ
เอารุ่นซุปเปอร์ไซย่าเหรอเอ็ม เอ๊ะของซุปเปอร์ไซย่า พี่โฮนะทิวมา
เท่เหรอ
พี่โฮนะทิวมา
มันต้น
พี่โฮนะทิวมาวะ
มันก็ตลกไป ไอ้ต้น
มือถือใครอ่ะเมื่อกี้ โอ้โห
โอ้ตายละ
สุดจริงอ่ะ
ได้นอนบ้าง
สีชมพู เปลี่ยน
สีชมพูอ่ะคนที่อยู่ลาวที่เคยถ่ายรูป ตารู้จักไหมถามเขาหน่อยเพราะว่าเขาบอก
มีเก้าอี้มา
เหมือนว่าเขาอาจจะไม่มา
เลยนั่งล้อเล่นล้อเล่นล้อเล่นไม่นั่งไม่นั่ง
ถ้าเขาไม่มา
ไม่เป็นไรครับไม่เป็นไร
เออมันบังคับ
ได้เหรอ
เดี๋ยวแต่เช้า ไม่งั้นเดี๋ยวคนแบบ
สีชมพูมีคนอยู่แล้วเลย
มี ถ่ายรูปกู
พี่ว่า
เร็วจริง
จะเป็นคนดัง จะอยู่ในเส้น
เหมือนนั่งเรียนเลยอ่ะ
ไอ้นั่งเรียน
ข้างหน้าไงหน้ากระดาน
หิว
เนี่ยเรื่องเด็ดเย็นนี้เนี่ยหน้า
ข้าวมาเลี้ยงเนี่ย
ไอ้เรื่องเด็ดเย็นนี้เนี่ยคืออะไรเนี่ยเรื่องเด็ดเย็นนี้อ่ะ
ไอ้บอก
เฮ้ยเฮ้ย7 โมงอ่ะเรื่องเด็ดเย็นนี้อ่ะ ไปทำไมไป
ก็ทำอยู่นี่ไงใครมาก็ทำอยู่นี่ไง
ติ่ง
มาทำอยู่
ทำงานผมไปอยู่ รีบดีลงานเหรอ
ทำเลย
เอ็มทำอะไรก็ดูดีสำหรับพี่เสมอแหละ สาบานเป็นสาบานสาบาน
แป้งทำงานหรือเปล่าวันนี้ยังไง
ทำเดี๋ยวไปทำตอนบ่าย
เยี่ยม
ไม่เคยโดดไม่เคยโดด
เดี๋ยวแป้งลาออกแล้วเอ็มให้แป้งทำงานเถอะ
ไม่โดดลาป่วย
เข้างานกันกี่โมงนะไม่ทำ
เอ็มแป้งเข้าบ้านบ่ายโมงใช่เหรอ
ห้องเราล่ะ
ใช่เข้างานบ่ายโมง
ไปยืนหัวเราะคึกคักคึกคักคืออะไร
เมื่อวานก็ไม่ได้ลาเห็นไหม
วันก็รีบมาเฉย ไม่ใช่ เดี๋ยว
เดินเข้าไปสุดทางตรงป้อม
ตรงอีกแล้ว
ตรงไป ตรงตกแล้วก็มันจะเป็น โต๊ะประชาสัมพันธ์
โป๊ะตกเหรอ
แล้วเป็นมุมขี้ใช่ไหม
ลมมาตลอดเลย
แท็กมาเว้ยแท็กมา อะไรหิว
ไม่เอาไม่เป็นไร ไม่เอาเดี๋ยวก่อนเดี๋ยวก่อน
เดี๋ยวผอมแย่หรอก นี่ก็เป็นห่วง นอน
เดี๋ยว วันนี้จะได้นอนยาวๆแล้ว
เย้
เสร็จรายการหลับอุ้ยแน่ๆ ทุกคนก็ต้องกลับไปนอนนะ จริงเหรอมีคนไปทำงานต่อจากนี้ด้วยเหรอ
จริงสิ
อ้าวดอยฮัลโหล
ที่สวย
กองนี้มันเป็นกองที่แบบ มันไม่หมดอ่ะเรื่อยๆเลยอะ มาไงอ่ะ
ไอเหมือนกับเอม
Aim นี่เป็นไร
ได้
คลิปมันหนีไปหน่อย
ต้องมีพี่เป้แล้วแหละ ต่อคิวเลยดอย
ตรงนู้นสว่างเบอร์มาก
ถ้าฝนตกทำไงกันเนี่ย
เปียกไงทำไงล่ะ
วิ่งเข้ามาไม่ได้ ใครจะปัดอ่ะ ครับ แบ๊อยู่ไหน แบ๊อยู่ไหนเนี่ย อ๋อ จำโทรศัพท์ได้เลยอ่ะเป็นเอกลักษณ์มาก
จอแตกเหรอ
แต่
พูดเรื่องจอแตก พูดเรื่องจอแตกเมื่อวาน
ห้ามเปลี่ยนนะ จำไม่ได้ห้ามเปลี่ยนห้ามเปลี่ยน
ทำตกใช่เดี๋ยววันศุกร์จะเปลี่ยน
ให้ดอยมาด้วย เอาอะไรมา
พี่ต้องฟังพี่หรือเปล่า
ร้อย นาวเดี๋ยวนี้
การไม่ทำงานเหรอ ได้หาหมอ
ไม่ถ่ายแล้วใช่ไหมคะ
มีพี่เบล
เฮ้ยรู้สึกผิดเลยอ่ะ เอ็มไม่รู้จริงๆอ่ะแบบไม่รู้เหมือนกัน
เร็วเร็วเร็ว ไปมา
มาไหมครับ
รีบมา เอ๊ะเอ๊ะเอ๊ะ อะไรอ่ะ
ลูกทำอะไรเนี่ย
ไม่เล่น
สู้ด้วยสู้ด้วย
ฮัลโหล
ยังไม่เห็นท่านอนนะ
ทำไมอ่ะหลับที่นี่เหรอ
หลับเป็น เต็มมากอ่ะ
นี่มันศูนย์อพยพนี่นา
เดี๋ยวก่อนนะ ของข้าว
ไม่หมดกองเลย กินข้าวกันหรือยังเนี่ย
รอเอง
ไม่กิน